สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับแล้วก็คนที่สนใจเรื่องของการต่อยอดการแปรรูปการสร้าง เอ่อเรียกว่าการสร้างมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร นะครับให้มันมีราคามากขึ้นหรือก็มีช่องทางการขายมากขึ้นเก็บได้นานขึ้นนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนี่เป็นหัวปีกล้วยน้ำว้านะครับเป็นหัวปีแบบที่หลายๆคนมอง มองหัวปีไปว่าต้องเอาไปเอาไปต้มยำหรือไปกินกับนู่นกับนี่นะครับแต่ว่าวันนี้เราเอาหัวปีมา อบแห้งนะครับแบบนี้เลยเพื่อต่อยอดหัวปีมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือเรื่องของเอ่อเป็นสารกระตุ้นน้ำนมแม่ นะครับที่เรานิยมกันนะครับแล้วก็มีหลายแบรนด์สินค้าที่ทำแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราเอาหัวปีมาตากแบบนี้นะครับแล้วก็ประมาณสักหนึ่งวันก็แห้งแล้วนะครับอันนี้แห้งจะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่แห้งแบบนี้เราสามารถบดเป็นผงนะครับแล้วก็ผ่านเครื่องอบแล้วก็สามารถบรรจุใส่แคปซูลนะครับก็บริโภคได้แล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เราให้ดูเราจะไม่ได้ทำบดผงนะครับจะไม่บดเป็นผงนะเราจะไปบีบผสมตามสูตรเพื่อให้ได้น้ำมันซึ่งมีสารสำคัญสำคัญของหัวปีออกมาในรูปแบบเม็ดซอฟต์เจลนะครับหนึ่งเม็ดเนี่ยประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับวันนี้ให้ดูต้นแบบให้ดูต้นเรื่องก่อนว่าก่อนที่เราจะกินอะไรนะครับมันจะมีต้นเรื่องหรือมีต้นทางแบบไหนบ้างนะครับโรงอบพาราโบลาโดมแห่งนี้นะครับเราได้ จี เอ็ม พี ส่วนใหญ่เราจะส่งออกเรื่องของ มังคุดนะครับมังคุดส่งออกอยู่ที่อเมริกามากกว่า นะครับแต่ว่าอันนี้มาต่อยอดเรื่องของวัตถุดิบในพื้นที่หนึ่งช่วยเหลือเกษตรกรได้ด้วยแล้วก็ต่อยอดด้วยแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างในการสร้างแบรนด์สินค้านะครับแล้วก็ใครสนใจในการสร้างแบรนด์สินค้าหรือมีวัตถุดิบที่ตัวเองมีอยู่ปลูกอยู่หรืออยู่ในหมู่บ้านหรือในชุมชนคิดว่าเอ้ยมันจะต่อยอดยังไงได้นะครับก็ลองโทรมาปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับแต่ก็ต้องเลือกดูนะว่าไหนมันต่อยอดได้ง่ายขึ้นนะครับก็ต้องเลือกดูก่อนนะครับไม่ผิดนะครับไม่มีใครผิดแล้วไม่มีใครถูกเสมอไปมันต้องลองดูนะครับว่าอันไหนทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ต่อยอดได้ขายได้เพิ่มมูลค่าได้เก็บได้นานแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีนะครับกดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่อยากสร้างแบรนด์สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรขอบคุณครับสวัสดีครับ